สวัสดีครับ มาที่รายการต่อไปนะครับ นั่นก็คือ ส้มโอทับทิมนะครับ จะเปิดกล่องนะเปิดมาแล้วนะครับ นั่นนี่คือส้มโอทับทิมครับแหมสีสวยซะไม่มี แดงดีจังเลยนะครับ โอ้โหส้มโอทับทิม จึ๊บจึ๊บ โอ้ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย อร่อยครับ อร่อย เยี่ยม ให้ 9 เต็ม 10 เลย อร่อย อร่อย อร่อยจนหยุดไม่ได้ โอ้ย กลับมากินอีกรอบ มากินน้ำกันครับ มากินด้วยกันครับ อร่อย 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 กินผ่านจอด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู ขอบคุณครับ เบิ้งครับ ขอบคุณครับ